เอาล่ะคุณผู้ชมสวัสดี โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
Hey new out Roblox Mart.
To Mamie.
Koha.
Kantang to a Siwa. To Core Japon Robux.
Heyud, Mi Kong Di.
Siamrshop ร้านเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass ตั้งแต่ rate 5 ถึง rate 7 และยังเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
Hey Pa Jiao.
Pen Ra Gar.
Yak mi Lavalier.
Daisei by Mac. Easy Farm, Ran Rub Farm Map Tangtang, Mad City, Boku no Roblox, Blox Fruit, Lime Map Beak Mac May, Link I Lang Clip.
เอาละครับกับทักทายสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่กันใน map World Pirate นะครับผมคุณผู้ชมสำหรับแบบนี้นะฮะเป็น map ที่หลายคนคิดถึงกันมากเพราะว่าเป็น map ที่มีอะไรเหรอ นี่ฮะ โจรุ Rainbow นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมนี่ เป็นแบบวันพีที่ทำโยรุ Rainbow มานะครับผมซึ่งผมชอบมากๆเลย โอเคครับสำหรับในวันนี้นะมีอัปเดตแบบหลายๆอย่างมากเลยฮะคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมเห็นมาตอนต้นคลิปใช่ไหมแล้วฮะว่าแอดมินนี่โถมของประเคนทุกอย่างมาให้ผมเลยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูดาบ Rainbow โยรุที่เราคิดถึงก่อนดีกว่าไม่ได้ใช้นานเลยอะคิดถึงเอฟเฟกต์ไม่โหลด <laughs> นึงนะฮะเอฟเฟกต์ผมไม่โหลด โอ้โหคิดถึงจังเลยดูดิขนาดแอดมินโดนไปเลือดเหลืองเลยอะ เขาคิดถึงกระดาบ Rainbow โยรุแอดมินจะตายแล้วขอโทษแอดมิน เขาอัปเดตมานะครับเขียนไว้ตรงด้านขวาล่างเลยนะก็คือมีผลปีศาจใหม่ผลพิษผล gravity ผล candy ผลทรายแล้วก็มีดาบใหม่ครับก็คือโคโคมินิไคโดดาบโมจิเหรอ อ๋อโมจิ spear ก็คือหอกของคาตาคุรินะครับผมแล้วก็มีเกาะใหม่ ซาบอนอะไรซาบอนดี้เหรอมีเกาะ Hot and Cool ด้วยฮะแล้วก็เลเวลตันที่ 2,500 เลเวลนี้ครับตอนนี้ผมเลเวลก็เกือบ1,000นะฮะยังไม่ตัน <laughs> ไม่ได้มาฟาร์มเลย โอเค เอาแรกก่อนเลยฮะ มินิไคโดโอ้เป็นกระบองไคโดแบบ size mini mini แบบน่ารักน่ารักนะฮะ การ์ดที่ปกตินะครับผมก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะ คือฟาดฟาดฟาดแล้วก็ฟาดนะครับ ฟาดฟาด ฟาดแล้วก็ฟาดฟาดแบบฟาดแรงนะครับมี skill ไหมเอ่ย skill Z โหก็จะเป็นแบบคลื่นนะครับคลื่นกระบองเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบคลื่นกระแทกนะครับ รอพวกนี้ดิตาย ตายไหมเนี่ย Giant Marine โห เข้าแรงอยู่นะผมไม่ได้อัพ stat ใช่ไหม ใช่ผมไม่ได้อัพ stat เว้ย นี่เมื่อกี้ผมไม่ได้อัพดาบเลยนะเอ้ยอัพนี่ว่ะดาบผม1,200เลย อัพให้หมดเลยแล้วกันนะ วันนี้เราจะรีวิวผลปีศาจกับดาบใช่ไหมโอเค อัพไปผลปีศาจแล้วกันนะครับเอาไว้รีวิว ชิบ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 โอเคมีสอง skill นะครับ skill แรกก็เป็นคลื่นแบบปัดไปข้างหน้านะครับ skill ที่2ก็เป็นแบบคลื่นกระแทกนะครับผมนะ skill ของชิ้นต่อไปครับก็คือโมจิ spear คือหอกโมจิโอเคอันนี้เท่คุณผู้ชมหอกคาตาคุริ เฮ้ยอันนี้เท่ว่ะเฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวจัด มาอันนี้ยังไม่เคยเห็นแบบไหนทำนะครับผม ผมเห็นแบบนี้ได้ทำแบบแรกเลยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะเมื่อกี้ก้อนอะไรวะ เมื่อกี้ skill Z เป็นก้อนอะไรไม่รู้ครับอ๋อเป็นหมัดครับผมหมัดโมจิเลยนี่ใช้ผลโมจิแบบไม่ต้องมีผลโมจิก็ได้นะครับผมนะ <laughs> แล้วก็แบบนี้มันเป็นแบบที่ทำผลMIUMAมาด้วยนะครับผมบอกเลยว่าชอบมากๆอ๋อเป็นโดโมจิครับผมเป็นโดแบบโมจิเล็กๆนะ ตายซะ อุชาเอาไม่โดน หมัดโมจิคู่นี่แล้วก็การตีปกติอะ แอดมินบอกกูต้องให้ของมาอีกแล้วเหรอ เสียเวลาจริงๆเลยแอดมินบอก <laughs> เมื่อกี้ผมรีวิวถึงแล้วนะ ดาบอันนี้ฮะนี่ spear โอ้โห สงสารแอดมินต้องมาให้ของผมใหม่ ขอโทษแอดมินเฮ้ขอหน่อยครับผมมาขอทาน ผมมาขอทานแย่โอเคโอเค นี่ผล candy นะครับมี3ผลใหม่ก็คือผล gravity candy แล้วก็มีผลทรายด้วยนะครับ อันนี้ก็หมดไปแล้วแล้วก็โคโค่อันนี้ดาบอะไรอ่ะ ดาบโคโค่นี่ดาบของใครวะผมคุ้นๆอยู่นะแต่ผมจำไม่ได้ผมขอไปหาก่อนนะครับผม ผมจำไม่ได้ว่าเป็นดาบของใครนี่ครับมันไม่ใช่ชื่อไทยเลยดิมัน ผมไม่ได้ศึกษาพวกดาบหรือไม่ได้จำพวกดาบมาดิ เอาไว้ว่าช่างมันเถอะครับถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกที่ใต้ล่างคลิปหน่อยนะครับผม โอเคมารีวิว skill กันดีฟ่า skill Z อุ้ย คล้ายๆเนี่ยฮะยิงเป็นแบบยิงพลังไปครับอุ้ยอ๋อผมรู้แล้วน่าจะเป็นดาบของรอนะครับผม ใช่ใช่อันนี้เป็นดาบของรอเว้ย อุ้ยเท่ว่ะ skill เท่ชึบนี่ ชึบนี่ เป็นแบบยิงบอลพลังไปครับ skill X อ๋อเป็นแบบแทงปะแทงแบบใกล้ๆเฮ้ยทำไมหัวมันโล้นกันนะ <laughs> ผมร่วงเหรอ <laughs> โอ้โหตายเลยอย่างแรง ต่อไปมีอะไรบ้างที่ผมยังไม่ได้เอามารีวิว ผลปีศาจครับอันนี้ผลอะไรอ่ะน่าจะเป็นผล candy เนี่ย โอ้โห เฮ้คุณผู้ชม เดี๋ยวไม่โหลดกดครั้งแรกมันจะไม่โหลดนะครับผมเราต้องกดครั้งที่2นะคือกดครั้งแรกเหมือนจะไม่โหลดนะ โอเคอันนี้เหมือนจะเป็นแบบสร้างหนาม candy ออกจากพื้นนะครับ ตายซะนี่ skill C เดี๋ยวบอลอะไรเล็กๆเดี๋ยวนะไม่โหลดหรือเปล่า skill C cooldown ยังไม่เสร็จนานจังเลยวะ cooldown อยู่ โอเคเหมือนจะยิงเป็นกระสุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่มันโดนยากไปหน่อยหรือเปล่าวะ มันโดนยากจังเลยอะ ผมยิงไม่โดนแอดมินก็ยิงไม่โดน <laughs> ผมไม่โดนแอดมินยังไม่โดนอะ สรุปมันยิงยากเกินไปใช่ไหม skill V มีไหม มันจะมี3 skill นะครับ skill Z นะครับผมนี่ อย่าเฟี้ยวเลยครับคุณผู้ชม ชื่อเอ้า สุดท้ายสรุป skill C มันยิงยากมากเลยครับผม ยิงยากขึ้นยิงไม่ได้เลยอะ ต่อไปนะครับผมน่าจะเป็นผลพิษนะอันนี้ น่าใช่นะครับ ชึบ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  เวนอมจริงด้วย อยากรู้จังเลยว่ามันจะมีแบบร่างพิษใหญ่ไหม skill Z มันจะเป็นการยิงลูกบอลพิษนะครับผม ใช่จริงด้วยฮะเป็นการยิงลูกบอลพิษจริงด้วย ชึบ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 เอา <laughs> เดี๋ยว skill ไม่ออกโอเคใช่ครับเป็นการยิงลูกบอลพิษจริงด้วยครับผม skill X โอ้ก็เป็นยิงลูกบอลพิษนะครับแต่ว่าเป็นแบบยิงรัวๆนะ นี่ Gatling ลูกบอลพิษ skill C อ๋อ เฮ้ยเอ้าเฮ้ย ไปไหนของมันวะ <laughs> เป็นไฮด้าครับคุณผู้ชม skill C อ่ะ เป็นไฮด้าที่แบบอาจจะ ก็จะเป็นไฮด้าที่ค่อนข้างจะงงๆกับการใช้ของมันหน่อยนะครับ ทำไมแอดมินใช้คล่องจังวะทำไมผมใช้แล้วมัน รอให้โจมตี อะไร <laughs> ทำไมไฮด้าผมมาใช้ลำบากจังเลยอะเรือหัวเดียวเองอีกสองหัวตกโลกไปก่อนแล้วหมายความว่าไงกัน ไฮด้าที่ก็ออกจะเก่าๆนิดนึงนะครับมันแปลกๆอะ โอเคผลต่อไปน่าจะเป็นผลแซนนะครับผมใช่จริงด้วยผลแซนครับ โอเคผลแซนบินได้ว่าแต่ผลพิษเมื่อกี้บินได้ปะวะ ผมลืมกด skill บินนะดิผมไม่ได้ test เลยเอาเป็นว่าใครเข้ามาเล่นก็มาลอง test ดูนะครับว่าผลพิษเมื่อกี้บินได้หรือเปล่า skill Z โอ้โหเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ พื้นทรายเหรอไม่ใช่พื้นทรายเป็นหนามทรายขึ้นมาเอาจริงนะไม่ว่าจะ map ไหน ผมเป็นคนหนึ่งนี่ครับผมที่ไม่ค่อยชอบใช้ผลทรายเท่าไหร่นะแบบเวลาเล่น map วันพีซอะผมจะเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ไม่ชอบใช้ผลทรายเลยอะผมรู้สึกว่าผลทรายมันไม่เฟี้ยวยังไงไม่รู้อะไม่ใช่ว่าแบบนี้นะทุก map เลยอะผมเป็นคนที่เกลียดผลทรายเลยครับ ผมเลยไม่ รู้สิไม่ชอบผลทรายอะเป็นคนไม่ชอบผลทรายเลยไม่ค่อยรีวิวอะไรผลทรายแบบละเอียดนะครับเพราะว่าไม่ชอบผลทรายอะนี่เป็นพายุทรายนะครับก็เป็นประมาณนี้ผมไม่รู้จะรีวิวผลทรายละเอียดได้ยังไงคือผมไม่ชอบผลทรายอยู่แล้วอะ แต่ผลสายเกมนี้บินได้นะครับผมสุดเฟี้ยวไปเลย เอาแอดมินบอกว่าผล Gravity ยังไม่ได้ทำแอดมินเขียนผิดโอ้โห so sad เลยฮะคุณผู้ชมแอดมินเขียนผิดไอเราอุตส่าห์ก็ตั้งใจรอนึกว่าแอดมินลืมให้ตายเถอะแอดมินดันลืมไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้มารีวิวในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับเหมือนว่าแอดมินตอนนี้ก็คือแบบทำแบบคนเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมคือเหมือนว่าทีมงานไม่รู้สิว่าทีมงานเขาเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาทำแบบอยู่คนเดียวนะก็เป็นกำลังใจให้แอดมินเขาหน่อยนะครับก็เขาก็พยายามนะคือนี่เขาทำคนเดียวนะตั้งแต่แบบ หายไปนานครับก็คือเขาทำคนเดียวนะมันเลยอัปเดตนานหน่อยนะคุณผู้ชม เพราะว่าแอดมินเขาทำอยู่คนเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องเข้าใจแอดมินหน่อยเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็ ฝากให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับแอดมินนะครับสู้ๆนะไม่ว่าคุณจะทำแบบคนเดียวหรือว่ากี่คนผมเชื่อว่าคุณทำได้นะโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสู้ๆนะครับแอดมินไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย